แมตต์ สมิธไปนัดไหนครับพี่ธงคิดว่า
เออเป็นไงบ้างก็นี่รู้จักกันมาก่อนนี่เคยเป็นลูกศิษย์
หนักนะนะ
ใช่ครับอยู่ด้วยกันไม่ดื้อ
เออ
อ๋อตกลงโค้ชดื้อหรือประธานดื้อฮะ
เหมือนเดิม ครับ เออไม่คอมเมนต์ดีกว่าครับ
ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนอยากให้เราคุยเป็นว่ามันไม่รู้จะคุยอะไรเหมือนกันนะโปลิศเทโรกับ บี จี เสมอศูนย์ศูนย์
คุยได้คุยได้
เออ
จุนดูป่ะ
คุยได้คุยได้ ทีมเก่าทั้งคู่
เขาชอบเขาชอบ
จุนดูป่ะ
ดูครับดังดูอยู่
โอเคพี่ไม่ได้ดูคนนี้
เขาชอบเขาชอบแต่ประเด็นคือแมตต์
มันก็
สมิธพี่จุน
ครับ
หนักนะ
เออเป็นไงบ้างก็นี่รู้จักกันมาก่อนนี่เคยเป็นลูกศิษย์
หนักนะ
ใช่ครับอยู่ด้วยกัน
เออ
ช่วงหลังอ่ะแฟนๆบีจีอ่ะไม่เอาแล้วนะ
เอาเอา เหมือนจัดตัวพูดตรงๆว่าเหมือนจัดตัว บี จี ชุด บี
โอ้โห
เออ
<laughs> พูดแล้วถูกใจอะ
ก็ก็ประมาณนั้นเพราะชุด
บีจี
คือ
เอเล่นกับนครปฐมไปแล้วไงวุฒิ
เออก็เนี่ยยังยังตั้งคำถาม
เออ
ใช่ป่ะ
ว่าเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
การเปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนั้นอะฟุตบอลลีกมันไม่ได้นะ
อืม นั่นน่ะสิ
ขยับเกินสี่ตำแหน่งนี่มันก็เหมือนกับโครงสร้างผู้เล่นเนี่ยโอ้โหมันแกว่งนะวิธีการเล่นเออ
เหมือนทิ้งเหมือนกันนะเออ
แล้วโอกาสเก็บสามแต้มในบ้านเนี่ยคือเทโรกับ บี จี เนี่ยเมื่อไหร่เทโรเจอ บี จี โดนประจำ
อืม
ต้องยอมรับนะไม่ใช่บอลถ้วยนะแต่ถ้าในลีกเนี่ย
อืม อืม
สนามเนี่ย บี จี กินแน่
ใช่
เนี่ยแต่พอเล่นไปการจัดชุดนี้ลงไปถามว่าไม่ใช่ไม่ดีนะการได้โอเคผู้เล่นอาจจะไม่สมบูรณ์แต่ถามว่าพอลงไปเนี่ยมันใช้เวลานานในประกอบร่างวิธีการเล่น
อืมใช่ใช่ความสัมพันธ์มัน
ใช่ฮะ
แล้วยิ่งโค้ชใหม่ระบบใหม่แท็กติกใหม่
อืม
มันก็เลยไม่ smooth เลย
อืมเนี่ยลูกนี้ที่เรียกว่าเอ่อ
เออ อ่า
วี อาร์ ไอแซคคอนเน่ งงเลยตัวเอง
กูอันนี้อาจจะลุกขึ้นมากูผิดอะไร
เฉลิมศักดิ์ก็ เออ ใช่ครับ
กูวิ่งมาตามทางนี่กูผิดอะไร เออสุดท้ายก็ไม่ได้นะ นี่ก็ยกเลิกไปริบคืนไปจังหวะช็อตนี้นะ ก็จบศูนย์ศูนย์ไปประธานชอบ rotation ค่ะโค้ชก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งสิคะอันนี้น่าจะหมายถึง
อืม
บี จี
ไม่ดื้อ
อ๋อ
เหมือนเดิม ครับ
นี่นี่เขาคนบีจี
โอเคโอเค สั้นๆนะ
ครับ
เขาคนบีจี
สั้นๆนะไม่ดื้อนะ
ใช่ครับตอบคอมเมนต์นั้นให้เลย
เออ
โอเคโอเคเคลียร์นะเคลียร์นะหลายคนที่แบบสงสัยถามมาอย่างนี้ไม่ดื้อจบ
เออ
ไม่ดื้อจบ
ตรงนี้ อ่ะ แมตต์ สมิธไปนัดไหนครับพี่ธงคิดว่า
ไปทุกนัด
ไปทุกนัดไปสนาม
ไปไปคุมไปคุม จะไปไหนอ่ะ
เราจะไปตอบเรื่องบาลีสิ
ไปไหนโดนปลดเหรอ
เออ
ก็ท่านประธานบอกแล้วว่าให้จนจบฤดูกาลให้เวลาหน่อย
ไม่มีเปลี่ยนใจนะ
ก็อ้าวก็พูดมาแบบนี้ก็ต้องแบบนี้สิ
อ่าโอเคโอเคเอ่อ <laughs> นี่คุณเดโมบอกว่าไม่ดื้อครับไปต่อครับ <laughs> คุณดีเอ็มบอกไม่ดื้อขำมากแล้ว <laughs> ตกลงโค้ชดื้อหรือประธานดื้อฮะ
เออไม่คอมเมนต์ดีกว่าครับ
<laughs> เออ